สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Take a Break Podcast Podcast ที่จะชวนทุกคนแตะเบรกให้กับชีวิตที่แสนจะวุ่นวาย พักสมอง เติมกำลังใจ เติมพลังใจไปกับเรื่องราวดีๆ และแง่คิดในการพัฒนาตัวเองกันนะครับ ทุกคนเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เรากลับมาจากที่ทำงาน หรือกลับจากการไปเจอเพื่อนฝูงเยอะๆแล้ว แทนที่จะรู้สึกดีใจที่เราได้เข้าสังคม เรากลับรู้สึกเหนื่อยเหมือนกับไปวิ่งมาราธอนมา ทั้งๆที่ว่าแค่นั่งคุยกันในร้านกาแฟ เคยเป็นไหมครับ ที่ต้องมานั่งคิดทบทวนบทสนทนาที่เพิ่งจะจบไป เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ทำไมหน้าตาเขาถึงดูแปลกๆ ตอนที่เราพูดประโยคนั้นออกมากันนะ เขาจะชอบเราไหมนะ เขาจะมองว่าเราน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่า ความคิดพวกนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวเราเหมือนแผ่นเสียงตกร่องเลยใช่ไหมครับ มันสูบพลังงานเราไปอย่างมหาศาล โดยที่เราเองไม่รู้ตัวเลย วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนทุกคนคุยในเรื่องนี้กันครับ พอดีผมเพิ่งได้มีโอกาสไปดูรายการหนึ่งของพี่วูดดี้มาครับ เป็นรายการที่สัมภาษณ์คุณซินดี้ สิรินยา ซึ่งเขาพูดเอาไว้ในรายการนี้มันทรงพลังมากๆเลยจริงๆ ในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ครับ คุณซินดี้พูดเอาไว้ว่าสิ่งที่ทำให้คุณปลดล็อกแล้วก็เป็นอิสระที่สุดก็คือคุณต้องยอมที่จะมีคนไม่ชอบคุณ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเหมือนค้อนทุบเบาๆที่กลางใจเลยใช่ไหมครับ มันจริงซะจนเราเองก็เถียงไม่ออกเลย ถ้าคุณอยู่กับความรู้สึกนี้ได้ คุณก็จะเป็นอิสระ และก็มีคำถามที่มันจี้ใจดำมากๆเลยครับว่า คุณโอเคไหมกับการที่มีคนไม่ชอบคุณ โอ้โห นี่มันเป็นคำถามที่เราเองไม่เคยกล้าถามตัวเองตรงๆเลยด้วยซ้ำครับ เพราะว่าอะไรน่ะล่ะครับ เพราะโดยสัญชาตญาณแล้ว มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ การได้รับการยอมรับจากจ่าฝูง จากกลุ่ม มันคือกลไกการเอาตัวรอดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์อยู่แล้ว ใครที่ถูกขับออกจากเผ่า ก็เท่ากับเรารอวันตายเท่านั้นเลยนะครับ ไอ้ความรู้สึกในการอยากจะเป็นที่รัก อยากจะเป็นที่ยอมรับ มันเลยฝังรากลึกไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา แต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่เราเองไม่ได้ต้องการเผ่า ไม่ได้มีการต้องมาล่าสัตว์หรือว่าเอาชีวิตรอดแล้ว ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันก็กลับไม่ได้หายไปไหนเลยครับ แล้วมันยังถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นด้วยโลกของโซเชียลมีเดียอีกต่างหาก ทุกๆยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ ทุกๆการ follow มันกลายเป็นเครื่องมือวัดคุณค่าของเราไปเลยโดยปริยาย เราเลยยิ่งโหยหาการยอมรับมากขึ้นไปอีก เรากลัวการถูกเกลียด กลัวการถูกไม่ชอบหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ในคำพูดของคุณซินดี้ยังบอกอีกครับว่า ถ้าคุณมัวแต่หาคำตอบตลอดเวลา ว่าทำไมนะ ทำไมเขาไม่ชอบเรา เราผิดพลาดตรงไหน เราทำอะไรผิด แล้วเราต้องทำอะไร เพื่อให้เขาชอบเรา แค่คิดตามมันก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ เสียพลังงานชีวิตไปอย่างมากเลย มันคือวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นเลย ให้เราลองนึกภาพตามแบบนี้ครับว่า สมมติว่าในกลุ่มเพื่อนสิบคนมีเก้าคนที่ชอบเรามาก แต่ถ้ามีแม้แต่คนเดียวเลย ที่เขาไม่ชอบเรา เชื่อไหมครับว่า สมองของเรามันมักจะโฟกัสไปที่คนเดียวคนนั้น เราจะเก็บเอาคำพูด สีหน้า ท่าทางของเขามาคิดมากเป็นพิเศษ และเราก็จะพยายามหาทางแก้ไขตัวเอง เพื่อให้เขาหันมาชอบเราให้ได้ เราอาจจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการพูดจา จากที่เคยพูดตรงๆ ก็อาจจะพูดให้อ้อมค้อมมากขึ้น เราอาจจะเริ่มไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง เราอาจจะยอมทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำจริงๆ แค่เพื่อหวังว่าเขาคนนั้นจะมองเราในแง่ดีขึ้นสักนิดก็ยังดี และผลลัพธ์ที่ตามมามันคืออะไรนะครับ หนึ่งเลยก็คือเราเหนื่อยครับ เหนื่อยมาก เหมือนที่ในรายการที่คุณซินดี้บอกเลยครับว่า เราเสียเวลาและเสียพลังงานไปกับมันตั้งเท่าไหร่ พลังงานที่ควรจะเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง เอาไปทำงานอย่างสร้างสรรค์ เอาไปดูแลคนที่เรารักจริงๆอ่ะ เรากลับต้องมาสูญเสียไปกับการพยายามเอาชนะใจคนที่ไม่ชอบเราแค่คนเดียว และสองเลยครับ เราได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ตัวตนของเรามันค่อยๆจางหายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในวันหนึ่งเราอาจจะมองกระจกแล้วก็ถามตัวเอง ว่านี่เราเป็นใครกันแน่นะ ความมั่นใจที่เคยมีก็หดหายไป กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความคาดหวังของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือต่อให้เราพยายามมากแค่ไหน มันก็ไม่มีอะไรมาการันตีเลยว่าเขาจะหันมาชอบเราจริงๆ เผลอๆเนี่ย เขาอาจจะยิ่งไม่ชอบเรามากขึ้นไปอีก เพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงความไม่จริงใจ หรือว่าความพยายามที่มันมากเกินไปของเรา แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ จริงๆคำตอบมันก็อยู่ในคำพูดของคุณซินดี้ในรายการเลยครับว่า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนบนโลกนี้ชอบเรา เราเองก็ไม่ได้ชอบทุกคนบนโลกนี้ มันดึงสติดีเหมือนกันนะครับ ฟังแล้วก็แบบ อืม ก็แค่นี้เอง มันคือการดึงสติที่ให้เรากลับมาสู่ในโลกของความเป็นจริงครับ ให้ลองถามตัวเองง่ายๆเลยว่า คุณเองอ่ะชอบคนทุกคนที่รู้จักไหม ชอบเพื่อนร่วมงานทุกคนไหม ชอบญาติพี่น้องทุกคนเท่ากันไหม คำตอบก็คือไม่ ใช่ไหมล่ะครับ มันมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าที่เราอาจจะไม่คลิกกับใครสักคน มีทัศนคติที่มันไม่ตรงกัน มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน มีเคมีที่มันไม่เข้ากัน หรือว่าในบางทีเนี่ย มันอาจไม่มีเหตุผลอะไรเลยด้วยซ้ำ ก็แค่รู้สึกว่าไม่ถูกชะตา อย่างผมกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งในปัจจุบันเนี่ย ยังเคยไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แค่เจอหน้ากันครั้งแรกเลยด้วยซ้ำ ในเมื่อเราเองก็ยังมีสิทธิ์ที่เราจะไม่ชอบคนอื่น แล้วทำไมคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์นั้นบ้างล่ะครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้แล้วกันครับ ถ้าสมมุติตัวเราเป็นอาหารจานหนึ่ง เราอาจจะเป็นส้มตำปลาร้ารสแซ่บนัวมากๆเลย สำหรับคนที่เขาชอบกินส้มตำปลาร้า เขาจะรักเรามาก crazy เลย แต่สำหรับคนที่เขาไม่กินเผ็ด เขาไม่กินปลาร้าเนี่ย หรือเขาเป็นชาวต่างชาติที่เขาไม่คุ้นเคยมาก่อน เขาอาจจะถึงขั้นยี้ใส่เราเลยก็ได้นะ และคำถามก็คือ การที่เขาไม่ชอบส้มตำปลาร้า มันได้ทำให้คุณค่าของส้มตำจานนั้นมันลดลงไปหรือเปล่าครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ มันก็ยังคงเป็นส้มตำที่อร่อยที่สุดสำหรับคนที่เขารักมันอยู่ดี การยอมรับความจริงในข้อนี้ได้เนี่ย มันเป็นเหมือนการที่เราปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกจากขาของเราไปเลยครับ มันคือการที่เราบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน และคุณค่าของฉันเนี่ย มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาหรือว่าความรู้สึกของคนทุกคน ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คุ้นๆไหมครับ ถ้าใครที่ได้ฟัง Take a Break Podcast ใน อี พี แรกมาแล้ว อาจจะคุ้นๆ เพราะว่าพฤติกรรมเนี้ยเป็นพฤติกรรมรูปแบบหนึ่งของมนุษย์ที่ยอมคนอื่น จนกระทั่งทำร้ายจิตใจของตัวเอง หรือว่าเรียกว่า People Pleaser ถ้าใครอยากฟังเรื่องของ People Pleaser เพิ่มเติมเนี่ย สามารถเข้าไปฟังใน อี พี แรกได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย พอเราเข้าใจในหลักการแล้วว่า การยอมรับเรื่องนี้มันดีต่อใจเรายังไงบ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เพราะว่ามันยากมากเลยนะ กับการที่เวลาเราโดนคนเมินใส่หรือว่าโดนใครนินทา หรือว่าแม้แต่ยอดไลค์ในโซเชียลมีเดียของเรามันลดลงไป มันก็อดจะรู้สึกแย่ไม่ได้อยู่ดี งั้นเรามาลองใช้วิธีนี้กันดูไหมครับว่า มันจะได้ผลไหม ซึ่งผมเรียงมาเป็นสเต็ปเลย จริงๆก็ ถือว่าดึงมาจากใน อี พี แรกด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องตระหนักรู้ก่อน ว่าเวลาที่คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเข้าไปสู่โหมดของ People Pleaser โหมดที่แคร์สายตาคนอื่นมากกว่าตัวเองเนี่ย เช่นการที่เราคิดวนเวียนอยู่ในหัวว่าเขาจะคิดยังไงกับเรานะ ให้เราลองหยุดตัวเองดูก่อน หายใจเข้าลึกๆเลย ดึงสติตัวเอง แล้วลองบอกกับตัวเองซิว่า อ๋อ ตอนนี้ เรากำลังกังวลเรื่องการถูกยอมรับอยู่หรือเปล่านะ แค่การรู้เท่าทันความคิดของตัวเองเนี่ยแหละครับ มันก็เหมือนเราได้ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว เราลองดึงตัวเองออกมาเป็นผู้สังเกตการตัวเองดูบ้าง ไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์ณตอนนั้นๆ ขั้นที่สอง ลองเปลี่ยนจุดโฟกัสดูครับ จากที่เราเคยไปโฟกัสว่าคนอื่นจะชอบเราไหม คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ให้เราลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่ว่าเราชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ไหม ชอบสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ไหม ถามตัวเองไปเลยว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ย เราทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเชื่อจริงๆ หรือว่าเราทำเพียงเพราะว่าเราต้องการเอาใจคนอื่น เราภูมิใจแล้วหรือยังกับการกระทำของตัวเอง การย้ายศูนย์กลางของจักรวาลจากคนอื่น กลับมาอยู่ที่ตัวเองเนี่ยนะครับ มันคือหัวใจสำคัญของการที่สร้างความนับถือในตัวเอง หรือว่าเป็น Self-esteem เลย แล้วก็ขั้นที่สามครับ คุณต้องฝึกที่จะปฏิเสธคนให้เป็น อันนี้มันอาจจะยากหน่อยสำหรับใครหลายๆคน มันต้องลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ครับ อย่างการที่แบบถ้าเพื่อนชวนเราไปกินข้าวร้านที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ หรือว่าเราทานไม่เป็นเนี่ย แทนที่จะฝืนใจไปแล้วมันไม่มีความสุข ลองเสนอทางเลือกอื่น หรือว่าลองปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวลดูก็ได้ครับ เราอาจจะบอกไปตรงๆครับว่าขอบคุณมากที่ชวน แต่พอดีวันนี้เราไม่ค่อยสะดวกเลยอะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ หรือว่า ขอบคุณมากเลย แต่เราไม่กินข้าวขาหมูอะดิ ขอบคุณนะ พอดีเรา กินส้มตำปลาร้าไม่เป็นน่ะ เขาจะได้ไม่พาคุณเข้าร้านนั้นๆ ถ้าเขาแคร์คุณ ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกของเขา แล้วก็ทางเลือกของคุณเช่นกัน คุณจะพบเลยว่าโลกมันไม่ได้ถล่มเลยครับ เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ ไอ้การปฏิเสธเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนการที่เรายกเวทให้กับกล้ามเนื้อ แล้วก็ร่างกายเราจิตใจเรามันก็จะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เราทำมันบ่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ ลองขีดเส้นใต้ไป แปดหมื่นสี่พัน เส้นเลย คือการที่เราต้องตั้งกำแพงให้กับตัวเองบ้างครับ กำแพงเนี้ยเอาไว้เปิดรับคนที่ใช่เข้ามา แล้วก็กันคนที่ไม่ใช่เอาไว้ข้างนอก แทนที่เราจะเสียพลังงานไปกับการคอยวิ่งไล่ตามคนที่เขาไม่ใช่สำหรับเรา ให้เราลองเอาพลังงานเหล่านั้นมาดูแล แล้วก็ใส่ใจคนที่ใช่สำหรับเราดีกว่า คนที่รัก แล้วก็ยอมรับในแบบที่เราเป็น คนที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องกลัวการตัดสิน คนกลุ่มนี้นะครับ ที่เขาคือเซฟโซนที่แท้จริงของเรา เมื่อเรามีรากฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย การที่จะมีคนนอกกำแพงไม่ชอบเราบ้าง มันก็ไม่ได้แย่อะไร คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครครับ ชีวิตมันไม่ใช่การแข่งขันตอบปัญหาชิงโล่ทองคำที่จะต้องทำให้กรรมการทุกๆคนเขาพอใจ เราก็แค่ใช้ชีวิตไปในแบบของเรา พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน โอเคแหละ มันอาจมีการกระทำบางอย่างของเรา คำพูดบางอย่างของเราที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นบ้าง อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนา แต่เราทำเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง มันไม่ใช่เพื่อสายตาของใครครับ ตราบเท่าที่การกระทำเหล่านั้นเนี่ย มันยังคงอยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ขัดต่อศีลธรรมอันดีของสังคม ในสังคมนั้นๆที่เราอยู่นะครับ อิสรภาพที่แท้จริง มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ การที่เราสามารถเดินเข้าไปในห้องที่มีผู้คนหลากหลาย และเรารู้สึกสบายใจที่ได้เป็นตัวเอง ไม่ว่าใครจะมองเรายังไงก็ตามครับ เราสามารถแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างได้อย่างสุภาพและก็มั่นใจ เราสามารถเลือกทำในสิ่งที่เรารักได้ โดยที่เราไม่ต้องรอการอนุญาตจากใคร และที่สำคัญที่สุด เราสามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจ โดยที่ไม่ต้องเก็บเอาคำพูดหรือสีหน้าของใครมาคิดมากอีกต่อไป มันคือการปลดเปลื้องภาระอันหนักอึ้งออกจากบ่า ทำให้ชีวิตเราเบาสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ และเมื่อเราเบาสบายขึ้น เราก็จะมีพลังงานเหลือเฟือ ที่จะไปทำในสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตตัวเอง และคนรอบข้างมากขึ้น คนที่รักเราจริงๆ ได้อย่างมากมายเลยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องลองไปทำบ้างเหมือนกัน สัปดาห์นี้เนี่ยเราลองมาท้าทายตัวเองกันดูสักครั้งเนาะ ถ้าใครที่ได้ฟัง อี พี แรกไปแล้วเรื่องของ People Pleaser เราอาจจะมีการบ้านกันอยู่ คุณได้ลองนำไปปรับใช้บ้างหรือยังนะครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกกังวลว่าใครจะไม่ชอบเราเนี่ย ให้เราลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็บอกเข้าไปเลยว่า ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ชอบคุณ ไม่ใช่ บอกตัวเองเอาไว้ว่าไม่เป็นไร เราทำให้ทุกคนบนโลกชอบเราไม่ได้หรอก มาพบกันใหม่ได้ใน อี พี หน้าครับ สำหรับในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ